แมวของคุณมักเครียดบ่อยไหม หรือว่าบางครั้งก็เอาใจยากหรือเปล่า แต่คุณไม่ต้องกังวล เพราะผมมีวิธีช่วยให้แมวของคุณผ่อนคลายได้ ก่อนที่เราจะเริ่มฟังให้จบก่อนนะครับ มีวิธีหลากหลายมากมายที่ทำให้แมวของคุณนั้นผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพื้นที่ส่วนตัวให้แมวในมุมเงียบๆ การใช้เสียงเบาและนุ่มนวล การนวดหรือสัมผัสเบาๆ และอย่าลืมให้เวลาเล่นและมีปฏิสัมพันธ์กับแมวของคุณ เพราะว่าการเล่นไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียด แต่ทำให้แมวของคุณนั้นรักคุณมากขึ้นด้วย วันนี้ผมจะมาบอก แปด วิธีที่ทำให้แมวของคุณผ่อนคลายจากประสบการณ์ของผมนะครับ หนึ่ง คือการสัมผัสเบาๆ การลูบหัวหรือว่าลูบหลังของแมวอย่างนุ่มนวลจะช่วยให้แมวรู้สึกผ่อนคลาย การนวดสามารถช่วยให้แมวรู้สึกสบายและผ่อนคลายได้ เช่น การลูบตัวแมวเบาๆบริเวณหลังคอและหน้าท้อง จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อท้องของแมว คล้ายๆกับการนวดให้คนนั่นแหละครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ควรระวังอย่าให้แมวรู้สึกถูกรบกวนหรือว่าไม่สบายใจนะครับ แล้วก็ต้องระวังส่วนท้องแมวด้วยนะครับ ถ้าเราทำไม่ถูกจุดน้องเขาอาจจะหงุดหงิดได้ครับ สอง คือการใช้เสียงเบาและนุ่มนวล ก็คือเสียงเบาๆ เช่นเสียงเพลงหรือว่าเสียงธรรมชาติ เสียงนกหรือเสียงน้ำไหลอะไรประมาณนี้ครับ จะช่วยให้แมวสงบลง เจ้าเสียงเหล่านี้ครับสามารถหาเปิดใน YouTube ได้ แสงและเสียงที่สมดุลจะสามารถสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายให้กับแมวในบ้านได้ การเรียกแมวด้วยเสียงที่ไพเราะอ่อนหวาน หรือว่าเสียงสองนะครับที่มีความแหลมนิดๆ จะทำให้แมวสนใจเราด้วย แต่อย่าทำเสียงดังเกินไปนะครับ เพราะแมวนั้นไวต่อเสียงมาก ถ้าหากทำเสียงดังหรือว่าทำให้น้องตกใจ จะทำให้น้องมีความระแวงและหวาดกลัวต่อคุณได้ครับ ข้อควรระวังก็คือหลีกเลี่ยงเสียงที่ดังหรือว่าเสียงรบกวนกระทันหันครับ เช่นเสียงดูดฝุ่น เสียงทีวีที่ดังเกินไป หรือว่าเสียงประทัดจะทำให้แมวเครียดได้ครับ ต่อมาคือข้อที่สามนะครับ สร้างพื้นที่ส่วนตัว สังเกตพื้นที่ที่แมวชอบได้จากการไปนอนหรือว่าไปนั่งเลียขน แมวต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่สงบเพื่อพักผ่อน คุณสามารถจัดพื้นที่เล็กๆ หรือว่าที่มีที่นอนหรือเบาะนุ่มๆ ให้แมวรู้สึกปลอดภัยและเป็นส่วนตัว ส่วนในของที่นอนนั้นแมวต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อพักผ่อนและรู้สึกปลอดภัย ควรจัดหาพื้นที่เงียบๆ ที่ไม่ถูกรบกวน โดยอาจจะเป็นที่นอนหรือเบาะนุ่มๆ ในมุมที่สงบของบ้าน ซึ่งจะเป็นที่ที่แมวสามารถถอยกลับไปพักผ่อนเมื่อต้องการความสงบ สถานที่หรือสิ่งของที่แมวชอบ หนึ่ง คือตะกร้าสาน ไม่ว่าจะสานจากไม้อะไรก็ตาม เช่น ตะกร้าหวาย เป็นแบบวงกลมก็ดีหรือสี่เหลี่ยมก็ดี น้องๆชอบเข้าไปนอนมากๆ นอกจากจะเป็นสถานที่นอนของน้อง ยังเป็นที่ขัดเล็บได้ด้วย และทำให้น้องแมวผ่อนคลายไปในตัวด้วยครับ สอง คือกล่องกระดาษ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษแบบไหน กล่องไปรษณีย์ กล่องพัสดุ แมวส่วนใหญ่นั้นชอบอยู่แล้ว และชอบเข้าไปอยู่ข้างในมาก จากประสบการณ์ของผมด้วยครับ ตอนผมหลับตื่นมาในตอนเช้า มักจะเจอแมวของผมอยู่ในกล่องกระดาษ หรือไม่ก็ตะกร้าตลอดเลยครับ ลองซื้อของดีๆแบบนี้ติดบ้านไว้สักอันก็ไม่เสียหายนะครับ แต่ต้องระวังอย่าบังคับให้แมวเข้าไปในพื้นที่นี้นะครับ ให้แมวเข้าไปเอง หรือว่าพาเจ้าแมวเข้าไปเล่นในพื้นที่นั้นบ่อยๆ แล้วเขาจะจำและชินไปเอง นี่ก็เป็นวิธีที่ได้ผลดีอยู่ครับ ต่อมาคือข้อที่สี่นะครับ การใช้กัญชาแมว และการใช้สมุนไพรธรรมชาติ นอกจากกัญชาแมวแล้ว ยังมีสมุนไพรธรรมชาติอื่นๆ ที่ช่วยให้แมวรู้สึกผ่อนคลายได้ เช่น Silver Vine ซึ่งมีผลคล้ายๆกัญชาแมวนะครับ แต่ว่าแรงกว่า แล้วก็ Valerian Root หรือว่ารากของ Valerian ที่จะช่วยให้แมวบางตัวนั้นผ่อนคลายหรือว่านอนหลับดีขึ้น กัญชาแมวจะช่วยกระตุ้นให้แมวสนุกสนานหรือว่าลดความเครียด ผ่อนคลาย โดยปกติแล้วแมวจะตอบสนองต่อกลิ่นหรือว่ารสของกัญชาในลักษณะต่างๆ เช่น กลิ้งไปกลิ้งมาหรือว่าเล่นไปทั่ว หรือว่าชิมนะครับผ่านลิ้น สมุนไพรสองอย่างที่นอกเหนือจากกัญชาแมวนะครับ อาจจะหายากสักหน่อยนะครับ แต่ว่าในพวกแอปส้มก็มีนะครับ การใช้สมุนไพรพวกนี้ต้องดูอย่างละเอียดนะครับว่าน้องแมวของเราแพ้ง่ายหรือว่าแพ้อะไรไหม ต้องสังเกตดีๆ ข้อควรระวังคืออย่าใช้กัญชาแมวในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ หรือว่าบ่อยเกินไป เพราะแมวอาจจะเคยชินและไม่ตอบสนองต่อกัญชาแมวอีก หรืออาจเกิดปฏิกิริยาก้าวร้าวในบางตัวนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นบ้าอะไรประมาณนี้ เราควรสังเกตอาการของแมวด้วยนะครับเวลาใช้ ต่อมาข้อที่ห้านะครับ การใช้แปรงขน การแปรงขนแมวเป็นกิจกรรมที่แมวหลายตัวชื่นชอบครับ รวมถึงแมวของผมด้วย การแปรงขนน้องนั้นจะช่วยให้ขนของน้องนั้นเรียบร้อย ขนไม่พันกันสำหรับแมวขนยาวนะครับ น้องจะผ่อนคลายขึ้นจากการแปรงขน เพราะการแปรงขนนั้นก็คล้ายๆกับการที่เราเกาเวลาคัน น้องแมวจะยิ่งฟินถ้าหากเราหวีช้าๆ บริเวณหัวและหลัง นอกจากนี้ยังทำให้แมวรู้สึกถึงการได้รับความสนใจและการใส่ใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้แมวสงบและผ่อนคลาย การแปรงขนจะช่วยให้ขนของแมวนั้นสวยงามและไม่พันกัน นอกจากนี้ยังเป็นกิจกรรมที่แมวหลายตัวชื่นชอบ โดยเฉพาะบริเวณที่แมวไวต่อความรู้สึก เช่น ท้องหรือว่าขา แต่ถ้าแมวไม่ชอบให้แปรงขนควรหลีกเลี่ยงนะครับ ต่อมาคือข้อที่หกนะครับ รักษากิจวัตรประจำวัน แมวเป็นสัตว์ที่ชอบความสม่ำเสมอ การใช้เวลาในการให้อาหาร การเล่น หรือว่าการพักผ่อนอย่างเป็นเวลา ทำให้แมวนั้นรู้สึกปลอดภัยและสงบมากขึ้น ถ้าหากถาดอาหารแมวว่างอยู่แล้วเราไม่เติม ทำให้เวลาการกินอาหารเดิมๆเปลี่ยนไป จะส่งผลให้น้องเครียดได้นะครับ การแบ่งเวลาให้อาหารก็ดี แต่สำหรับผมแล้วผมให้น้องกินเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยเวลาที่จำกัดของผม แต่นั่นก็ได้ผลดีเพราะว่าน้องอ้วนขึ้นมาก แต่ข้อเสียคืออาหารจะไม่สดใหม่ หรือว่าอร่อยเหมือนออกมาจากถุงใหม่ๆครับ ส่วนเรื่องเวลาเราควรรู้ว่าเวลาไหนแมวเราทำอะไร สังเกตได้ในทุกๆวันนะครับ เช่นเวลาที่แมวชอบนอนหรือว่างีบ เวลาที่เขาตื่น หรือว่าเวลาที่เขาชอบเข้าห้องน้ำ หรือว่ากินข้าวครับ ข้อที่แปดคือแสงที่เหมาะสมนะครับ การจัดแสงในบ้านให้เหมาะสม เช่นการใช้ไฟอ่อนๆ หรือที่ที่มีแสงธรรมชาติอ่อนๆ จะทำให้แมวนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่แมวอยากพักผ่อน แมวชอบแสงธรรมชาติที่ไม่จ้าเกินไป เพราะแมวนั้นมีความไวต่อแสงมาก สังเกตจากตาของน้องแมวที่มีความพิเศษมาก ดังนั้นการจัดแสงที่พอดี แสงจากหน้าต่างหรือไฟอ่อนๆในบ้าน จะทำให้แมวรู้สึกสบายและผ่อนคลาย แสงธรรมชาติเหมาะกับช่วงเวลาที่พักผ่อนระหว่างวัน ข้อควรระวังก็คือหลีกเลี่ยงแสงที่สว่างจ้ามากเกินไป เพราะอาจจะทำให้แมวเครียดหรือว่านอนไม่หลับ ควรจัดมุมที่มีแสงธรรมชาติน้อยๆ เช่น ใต้โต๊ะ หรือว่าใต้เตียง ที่ที่มีกำบังหรือว่าหลังคาสำหรับแมวพักผ่อน ข้อ แปด คือการใช้กลิ่นที่แมวชอบ การใช้กลิ่นที่แมวชอบ แมวบางตัวตอบสนองต่อกลิ่นที่เป็นธรรมชาติ เช่น กลิ่นลาเวนเดอร์ที่อ่อนๆ หรือว่ากลิ่นกุหลาบ แต่ต้องเป็นกลิ่นสารสกัดจากธรรมชาติและไม่เป็นอันตราย กลิ่นเหล่านี้จะช่วยให้แมวรู้สึกผ่อนคลายและสงบ แมวตอบสนองต่อกลิ่นบางชนิดที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่น กลิ่นลาเวนเดอร์หรือกลิ่นกุหลาบที่เป็นสารสกัดธรรมชาตินะครับ การใช้สเปรย์หรือเทียนที่มีกลิ่นหอมเหล่านี้อาจจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย นอกจากนี้กลิ่นของเจ้าของก็เป็นกลิ่นที่น้องแมวชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องอาจจะผ่อนคลายเมื่อเวลาได้กลิ่น ยกตัวอย่างเช่น กลิ่นที่นอน กลิ่นเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งกลิ่นรองเท้าถุงเท้าก็เป็นกลิ่นที่แมวชอบมากๆ ถึงขั้นไปนอนซุกรองเท้าก็มีครับ ข้อควรระวังก็คือคุณหลีกเลี่ยงการใช้น้ำหอมสังเคราะห์ที่อาจทำให้เกิดอาการแพ้ของแมวนะครับ ควรใช้กลิ่นที่เป็นธรรมชาติและปลอดภัยสำหรับแมว อย่าลืมนะครับ อะไรที่เป็นสารเคมีหรือสารสังเคราะห์ สารปรุงแต่งนั้นไม่เหมาะกับสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะน้องแมวครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ แปด วิธีที่ผมให้ไปวันนี้นะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจได้โปรดกดถูกใจและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และใครที่มีวิธีที่ไม่เหมือนกับผมที่นำเสนอมาวันนี้ ก็สามารถแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ